สวัสดีค่ะพบกับเราฮักแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเก็บหม่อนกันนะคะ รอไม่ได้แล้วไปเก็บกันเลยค่ะ นี่มานี่ตามมาเลยค่ะ หม่อนแดง นู่นนู่นเราไปเก็บตรงนู้นเราไปเก็บตรงนู้นเดี๋ยว ต้องอ้อมไปเลย อ้อมเลยอ้อมเลยตามมาเลยค่ะ ต้องเดินระวังด้วยไม่งั้น กิ่งไม้จะเกี่ยว มาได้อีกฝั่งแล้วนะคะ มาเลยอ้อมตามมาเลย นี่ไง นี่นะคะนี่เราเจอหม่อนดำแล้วค่ะ นี่ เก็บเลย อืม ได้เยอะแล้วนะคะ เก็บต่อเลย มานี่มา ใช่หม่อนแดงหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้นี่นี่มา นี่ค่ะ
ออกมาสักสองสามลูกไม่เป็นไรหรอกนะ นี่เราก็หาเจอแล้ว ก็เก็บ หมอนเสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากไม่พลาด คลิปอื่นๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
กินเชียวกินเชียว อร่อยรักโลกค่ะ เมื่อกี้นะคะน้ำขิงก็ได้ชวนเพื่อนๆได้เก็บลูกหม่อนแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาชวนเพื่อนๆเก็บลูกหม่อนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่เก็บต่ำๆนะคะเก็บสูงๆเลยค่ะนู่นตรงนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าน้ำขิงเก็บไม่ถึงนะคะ มา นี่ค่ะมันจะหักไหมเอ่ย
ไม่หักหรอกไม่หักหรอกนี่เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยโอ๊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 ย
นี่โอ้
อุ้ย นี่ นี่ไงหมอนดำนี่นี่นี่
นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีนะคะนี่ ว้ายเก็บแล้วเก็บแล้วนี่อีกลูกอีกลูกอุ้ยหลายลูกมากเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้ว นี่นะค
อ้าวนี่ยังเก็บไม่หมดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนหรอ นี่หรอ อีกลูกนึงเนาะ เมื่อกี้บอกว่าอีกลูกนึงโห อ่ะอีกลูกนึงลูกนึง โอเคไปเลย
ไปแล้ว
นี่นะคะ
เยอะมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
น่ากินน่ากินน่ากินไหนลองชิมหน่อยได้ไหมอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เราก็จะเอาเป็นลูกนี้เลยเนาะ อืม
หวานไหม
หวานหวานหวานเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาเดี๋ยวไปเก็บ อีกเลยนะคะ
ล่วงล่วงล่วงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
มันร่วงตั้งนานแล้วอุ้ย
อะไร อะไรอะ อะไรเนี่ย
โอ้
อุ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่นี่
เน่าแล้ว ไหน
นี่ไง
แบบนี้ก็กินได้นะคะนี่ ไม่ต้องเอาจนดำมากนะคะ ถ้าดำแบบมากๆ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 มันก็จะ
เน่าเน่าเนาะ
มันก็จะ เน่าเลยนะคะ หนอนก็จะเจาะ
แล้วมันก็จะเป็นรู นี่พี่ยาก็ได้ล้างแล้วหนึ่ง
มันช้ำหมดเลยนะเนี่ย โอเค
ก็กินได้ นี่เราก็จะมาล้างหมอนกันนะคะนี่ เอามาครึ่งครึ่งก่อนแล้ว ให้พี่ยาล้างด้วยอยากอยากอยากเห็นพี่ยาล้าง อุ้ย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 
อย่าเปิดน้ำแรง
เออเออเดี๋ยวหมอนมันจะช้ำ
ใช่
มานี่พอ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ